สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเรารีวิวปิดการขายนะคะสองรายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกเป็นโครงสยามคูโบต้านะคะคันนี้เป็นเสื้อ FCD นะคะแปลงดุมล้อ แปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ เอาคลับเดินออก เอาคลัตช์เดิมออกแล้วนะคะ แปลงนะคะ ครบชุดเลยนะคะ โครงนะคะ บวกบังโคลนใหม่ TTK สีฟ้านะคะสำหรับชุดนี้เป็นเสื้อ FCD นะคะ ราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านชาญชัยแทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงลูกค้าปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสั่งจองเลือกสีเลือกแบบตามสเปคของลูกค้าได้เลยนะคะ อยากได้สีไหน บังโคลนไหนสีตัวสี สีล้อสีครอบแบบไหนก็คือสามารถแจ้งสีที่ต้องการได้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับชุดนี้เป็นโครงสยามเสื้อ FCD นะคะ พร้อมบังโคลนใหม่ TTK นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ 35,000 บาทนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ จะส่งลูกค้าอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าเดินทางมาสั่งจองไว้นะคะ เสร็จแล้วก็จะส่งให้นะคะ ลูกค้าบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่รายการที่2นะคะ รายการที่ 2 เป็นโครงบิ๊กจิ๋ว88 หางปีกนะคะสำหรับโครงบิ๊กจิ๋วหางปีกนะคะ ราคาอยู่ที่ 15,500 บาทนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับบิ๊กจิ๋ว88 หางปีกนะคะ 15,500 บาทนะคะ ลูกค้าจากอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ รีวิวปิดการขาย 2 รายการโครงสยามคูโบต้า FCD แล้วก็โครงบิ๊กจิ๋ว88 หางปีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สินค้าสวยตรงปกต้องที่ชาญชัยแทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ